สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันนะคะ เริ่มจากมาทำกระเทียมเจียวกันก่อนนะคะ ตำกระเทียมค่ะ ให้พอหยาบนะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ จากนั้นเราจะนำกระเทียมไปเจียวนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้หนังไก่ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็มี texture ในการ ความกรอบของหนังไก่นะคะ เวลาที่เรากินกระเทียมเจียวค่ะ ตอนแรกเริ่มแรกเราก็เจียวก่อนนะคะ เจียวหนังไก่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้องเขาจะเหลืองกรอบนะคะ
เห็นแต่อันธรรมดา พัดลมนี่สุดยอดมากอ่ะ
นี่ค่ะ พอหนังไก่เราเหลืองได้ที่นะคะ
ใบนี้ เย็น
เราก็จะเขี่ยเขาไว้ขอบกระทะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมที่เราโขลกลงไปนะคะ
พัดลมอันนี้ก็เย็นนะ
เจียวค่ะ
แต่พัดลมใบนี่มันจะเย็นให้เราไหมล่ะพัดลมใบนี่ จะเย็นให้จริงป่ะ เขาบอกว่ามันก็เย็น แต่มันจะเย็นให้เราไหม
อืมมันจะเย็นให้เราไหมล่ะ
อันนี้ปากเอาไว้กัด
พอเราเจียวกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอากระเทียมเจียวกับหนังไก่อะค่ะคนผสมรวมกันเลยนะคะ
ไอ้ตับเหรอ แล้วมันจะ ใช้ประกบกันยังไงอ่ะแม่
ก็ใช้
หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ
กัดเลยกัดประกบกันเลย
กัดยังไงไหนทำให้ดูหน่อย
นี่ค่ะจะได้หน้าตาน้องแบบนี้เลย
แม่มันกัดประกบกันอย่างเงี้ยเหรอ ไม่อ่ะมันกัดประกบกันอย่างนี้ใช่ปะ
จากนั้นเรามาทำน้ำไก่ตุ๋นกันนะคะ เริ่มจากตั้งน้ำนะคะ ใส่รากผักชี รากขึ้นฉ่ายค่ะ กระเทียม หัวไชเท้า ใบเตยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องตุ๋นไก่นะคะ ใช้สำเร็จแบบนี้จะสะดวกนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรหลายอย่างจุกจิกค่ะ ใช้แบบนี้สะดวกค่ะ ซื้อซองเดียวใช้ได้เลย ทีนี้เราก็คนนะคะ คนให้เขาเข้ากันกับน้ำเรา แล้วก็ตั้งต่อจนน้ำเขาเดือดนะคะ แล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ้วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ สุดท้ายตามด้วยซีอิ๊วหวานค่ะ เพิ่มสีให้เขาสวยน่าทานนะคะ ต้มต่อไปนะคะ ตั้งไฟต่อจนให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ นำไก่ที่เราล้างทำความสะอาดไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ วันนี้จะใช้น่องไก่กับขาไก่นะคะ ต้มต่อไปนะคะ ให้เขาเดือดตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ คอยช้อนฟองออกตลอดด้วยนะคะ นี่นะคะ ครบ 30 นาทีแล้ว น้องเขาก็จะเปื่อยพอดีกินเลยค่ะ กำลังกินเลย นี่ค่ะ ทีนี้เราไปลวกเส้นกันนะคะ วันนี้จะใช้ถั่วงอกกับคะน้านะคะ แล้วก็เส้นเล็กค่ะ ลวกในน้ำเดือดนะคะ เอาส้อมคนๆเขานิดนึงนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดไม่พันกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรามาจัดจานกันนะคะ ใส่ไก่ที่เราตุ๋นไว้ลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตักน้ำซุปราดลงไปค่ะ เติมกระเทียมเจียวค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี โรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยรับรองนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะคะ